สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Empire Auto Dive วันนี้เรามีรีวิวแบบจัดเต็มสำหรับรถสุดหรูที่กำลังถูกกล่าวถึงอย่างมาก นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Cadillac Motorhome Luxury Redefine จริงๆ ครับวันนี้เราจะพาไปดูทั้งภายนอกประสิทธิภาพภายใน และแน่นอนเรื่องราคาแบบละเอียดสุดๆ เพื่อให้คุณได้เห็นภาพรวมครบทุกรายละเอียด ก่อนจะตัดสินใจหรือแค่ชมเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้ครับ เริ่มกันที่ภายนอก Exterior กันก่อนเลยครับรถคันนี้โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น ด้วยเส้นสายที่หรูหราแต่ทันสมัย ตัวถังถูกออกแบบให้เรียบหรูแต่แฝงด้วยความสปอร์ตและความหรูหราของแบรนด์คาดิแลกอย่างเต็มที่มีกรอบไฟเลดและรายละเอียดโครเมียมที่เติมเต็มความพรีเมียม รอบตัวรถยังมีล้ออลลอยขนาดใหญ่ พร้อมขอบย่างที่ให้ภาพลักษณ์มั่นใจ แข็งแรงแต่ยังคงความหรูหราไว้ได้อย่างดี นอกจากนี้ดีไซน์ของกระจังหน้ารวมถึงคิ้วไฟและแนวเส้นตัวถังยังคงสืบทอด ดี เอ็น เอ ของคาดิแลกไว้ชัดเจนครับ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการเลือกใช้วัสดุและการจับคู่สีภายนอก รวมถึงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่สะท้อนถึงความตั้งใจทางด้านดีไซน์ เช่นขอบกระจกโครเมียมเส้นกลางตัวถังที่ถูกดีไซน์ให้สะอาดตา และหลังคาที่อาจมีให้เลือกแบบพาโนรามา หรือแบบหลังคาลอยที่เปิดรับแสงธรรมชาติได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่น ซึ่งช่วยเพิ่มมิติให้ตัวรถดูใหญ่และโอ่อ่ามากขึ้น พอพูดถึง Luxury ภายนอกแล้วเราต้องไม่ลืมเรื่องประสิทธิภาพของตัวรถด้วยครับ มาเข้าสู่ประสิทธิภาพ Performance กันบ้างซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของ สองพันยี่สิบหก Cadillac Motorhome นี้เลยทีเดียว จากข้อมูลที่เผยออกมารถรุ่นนี้อาจใช้พลังงานแบบไฮบริด หรือมีรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ขึ้นอยู่กับตลาด โดยมีการกล่าวถึงเครื่องยนต์ วี แปด Hybrid หรือมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้สมรรถนะสูง โดยบางข้อมูลบอกว่าอาจมีแรงม้ารวมมากกว่า แปดร้อย แรงม้า และระยะทางขับขี่ได้ไกลถึงระดับ หกร้อย ไมล์ ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร ในรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ในด้านการควบคุมการขับขี่ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน พบกับช่วงล่างแบบ Air Active Adaptive Air Suspension พร้อมระบบควบคุมการเลี้ยวล้อหลัง Rear Wheel Steering ที่ช่วยให้ตัวรถใหญ่สามารถหมุนโค้งได้คล่องตัวขึ้น และยังมีระบบขับเคลื่อนทุกล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนน เมื่อรวมทั้งหมดแล้วประสิทธิภาพด้านการขับขี่ของรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ รถบ้าน แต่คือ มอเตอร์โฮมสุดหรู ที่มีความสามารถของรถระดับพรีเมียม ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการขับทางไกลในเมือง หรือช่วงทางหลวงยาวๆ ก็สามารถทำได้อย่างสบายและภูมิฐานครับ ต่อมาเรามาดูภายใน Interior ซึ่งผมว่าเป็นจุดที่ทำให้รถคันนี้โดดเด่นจริงๆ เพราะภายในถูกออกแบบมาให้เหมือน โรงแรมเคลื่อนที่ มากกว่ารถยนต์ทั่วไปเริ่มจากวัสดุที่ใช้ทั้งหนังแท้ บางรุ่นใช้หนังอนินทรีย์คุณภาพสูงเพื่อความยั่งยืน ไม้จริง Open Pore Wood โครเมียมและอลูมิเนียมขัดเงาทุกส่วน